Welcome to พี
Welcome to P P Channel
พิม Channel สวัสดีค่ะผมกับบูมกับว่องครับ
สวัสดีครับทุกคนโอเควันนี้เพลงที่เราเลือกมานะครับ ก็เป็นเพลงแนวที่เรายังไม่เคยทำเลยเนาะหรือเคยแต่เราไม่รู้ว่ามันคือแนวนี้
ยัง เราก็ไม่รู้อ่ะ บางทีเราก็งงๆตัวเองกันด้วย
มันเป็นเพลงแนว drill นะครับ ชื่อเพลงว่า Driller ของ Epson นะครับผม Epson นี่เขาก็จะไปทุกสายเลยนะ
Yes.
เนาะ
โอสคูก็เอานะ
trap ก็ได้ driller ก็ได้ เราไปฟังกันเลยดีกว่านะคะ แล้วเราก็มา recap นะคะ มีสองคลิปนะคะ ตามกันมานะคะทุกคน เพลงนี้ลงไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ดธันวา
นี่มันรถขนเต้าหู้นี่หว่า
ทำไมอ่ะ
มันมีการ์ตูนเนี่ย
เราไม่รู้ ชอบคำว่า driller ที่เป็นเพชรอ่ะ วิบวับวิบวับ
นี่ป้ายทะเบียนเป็น Epson ด้วย
เออว่ะเพิ่งเห็น
หลายคนบอกกู old school but now ตอนนี้ I'm a dealer หลายอย่างที่ they never knew ที่เขารู้กูในร้านหรือเขา
เออ
killer I'm a dealer rap rap ผมไม่ใช่ดัก dealer บางเพลงรับบทเป็นฮีโร่บาง
I'm a dealer
flow รับบทเป็น killer dealer โอเค bitch อย่ามาเสือกกับกู เป็นเหยื่ออย่ามาเสือกกับงูอย่าแกว่งส้นตีนเข้ามาเสือกตะปูไอ้โชว์ภูมิอยู่บนโซเชียลดูเหมือนจะ
อืม
real มันดูเกือบจะ cool ไอ้สัส
ไอ้สัส
เข้ามาที่อยากเดือดกับกูเริ่มจากฟัง rap แล้วเริ่ม
นาคอมมาก
rap อยู่กับแกงแกง start from zero เริ่มจากคิดว่ากูอยากสเปซจนมาเฟฟเฟฟอยู่บนเบโลสาวๆที่เข้ามาทุกคนต้องมีคุณสมบัติแบบ
Start from zero
deep throat จะบอกจะอยากกินปีโปจะเอาจะบอกจะเอาผมถามจะเอาลุยวีหรือคริสเซนดิโอจะบอกไม่เอาเสื้อผ้าไม่เอากระเป๋าจะเอาบูดีมเทนกิโลสาวๆว่าพี่ไม่ว่าแต่ถ้าผู้ชายขี้เสือกเดี๋ยวมึงเลยเป็นขี้โบ ปากเองยังอมกระเจียวว่าอยากจะเฟี้ยวแค่เด็กเซียวอย่าเป็นซี่โตและแน่นอนมึงต้อง switch lane ใครห้าวใครซ่าเดี๋ยวกูดิดเองกูจะเต้นแต่ว่ามึงมึงอด
แนวดิวนี่ มันแบบว่ามัน ติดติดขัดขัดหน่อยหน่อยวะ
ไม่รู้อ่ะ
พลิกเกม กูซัดมึงได้อัปเปอร์คัตมาแต่ fuck ถ้ามึงหลับอดดู replay มึงกำลังเล่นเกมที่มึงไม่อาจชนะกูแนะนำมึงกด
อืม
leave เกม มึงแค่ wanna be need weed โทษทีพอดีชีวิตกู
รีบเกม
need เพลง กูไม่ได้ขอให้ใครมากรีดสาวๆเขาเข้ามากรีดเองขอโทษที่กูไม่ได้บอกคืนนั้นเมียมึงเข้ามา
อืม
suck my dick เอง เธอบอกของเล็กเธอไม่ชอบเธอบอกของผมมันใหญ่เหมือนกับบิ๊กเบนเกม
อืม
โอ้โห
นี้ต้องกูผู้พิชิตเกมเพราะ
บิ๊กเบน
ค่ะ
ของมึงมันอันเท่านี้เองหลายคนบอกกู old school but now ตอนนี้
อันเท่านี้เอง
I'm a dealer หลายอย่างที่ they never knew ที่เขารู้กูในร้านหรือเขา killer I'm a dealer rap rap ผมไม่ใช่ดัก dealer บางเพลงรับบทเป็นฮีโร่บาง flow รับบทเป็น killer dealer
อืม
โอเค bitch อย่ามาเสือกกับกู เป็นเหยื่ออย่ามาเสือกกับงูอย่าแกว่งส้นตีนเข้ามาเสือกตะปูให้ชอบพูดอยู่บนโซเชียลดูเหมือนจะ
อย่างส้นตีน
real มันดูเกือบจะ cool ไอ้สัส
ชอบอ่ะ
เข้ามาที่อยากเดือดกับกูเว้ย ยังไม่เคยทำปัจจภาพส้นตีนกูลอยไม่สามารถอาจจะห้ามแต่มันคงไม่เป็นไรเพราะหน้ามึงอาจจะด้านรู้เท่าไม่ถึงการอย่ามาอ้างถ้ากล้ามไม่ใหญ่พอขอร้องน้องอย่าวางกล้ามนอบน้อมไม่เป็นอย่ากระด้างอย่าโชว์อย่ามโนว่าโปแต่ทั้งที่ระดับของกูกับมึงมันยังคงต่างกันมาก
โอ้ โอ้โหโหดว่ะ
กูรู้ว่ามึงอยากจะข้ามแต่เขาบอกว่าเอฟสันรับประกันผ่านมันยากกูกับมึงมันยังคงแต่สภาพกูคงแข็งมืออากาศรบกูอยากกันมากขนาดปากกูพ่นรามมึงยังทำปากพังงามึงมันไร้ประโยชน์ไม่ต่างอะไรจากพยาธิแล้วมึงเสือกเหี้ยอะไรกันมาซ่องมึงเอาเวลาไปทำงานหาตังค์ไปแดกเหล้าขาวเอาไปแดกยาดองดีกว่าถ้าว่างมากอยากจะแดกส้นตีนกูก็มาแต่แนะนำว่าอย่าลอง
อยากจะดอง
ยาวนะ
ดีกว่ากูไม่อยากเอาตีนไปเหยียบหน้ามึงเสียเวลาเอามาใส่บัลลองดีกว่าถ้าคนอยากพวกมึงเป็นปลาทูชีวิตนี้กูเปลี่ยนมาแดกปลาทองดีกว่าพวกดีในปากกูแนะนำใส่กระโปรงและใส่ตูดคาสลอนดีกว่าอย่าลูบคมมึงไปหัดใส่ยกทรงไปหัดติดคนตะปอมดีกว่าเถียงกับพวกมึงแม่งเสียเวลากูว่ากูเอาเวลามานอนดีกว่าพวกมึงไม่ต่างเหี้ยอะไรกับลุงตู่แล้วแน่นอนว่ากูเลือกธนาธรดีกว่าหลายคนบอกกู
<laughs>
old school but now ตอนนี้ I'm a dealer หลายอย่างที่
โอ้
they never knew ที่เขารู้กูนี่แหละหรือเขา killer
เดือดจัดอะ
อืม
I'm a dealer rap rap ผมไม่ใช่ดัก dealer บางเพลงรับบทเป็นฮีโร่บาง flow รับบทเป็น killer dealer
บางโฟรับบทเป็นคิลเลอร์
โอเค bitch อย่ามาเสือกกับกูเป็นเหยื่ออย่ามาเสือกกับงูอย่าแกว่งส้นตีนเข้ามาเสือกตะปูให้โชว์ภูมิอยู่บนโซเชียลดูเหมือนจะ real มันดูเกือบจะ cool ไอ้สัส
อืม
เข้ามาที่อยากเดือดกับกู
ชอบ
ชอบเหมือนกัน
ชอบคำว่า <laughs> ไอ้สัส
ชอบความเดือดอะชอบความแบบ
เออ
รุนแรง
เนาะ
โอเค
โอเคมันเป็นดนตรีแนวใหม่ที่เราไม่ได้ฟังจริง
จบแล้วครับ ฟังแล้วแบบอารมณ์ขึ้นพลุ่งพล่านมาก
เออ โอเคเดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นของเราใน recap กันนะคะทุกคนไปเลย
ตามไปด้วยนะทุกคนเจอกัน
ตามมา